ครับผมกับพ่อกันอีกแล้วครับผมนั่นนี่ครับวันนี้ก็เดินทางมาครับอำเภอพิมายครับจังหวัดโคราชนะครับก็เป็นแมตช์ 40,000 บาทนะครับบ่อตกปลาปากแตงนะครับก็เดินทางมา ถึงบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับมานานะครับก็ทำการจับฉลากเรียบร้อยครับน้าเนียมได้เบอร์ 19ครับไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ โอ้โห นี่นะครับนะ19วันนี้ได้หมายมุมครับ จ๋าเลยนะครับ ก็มาติดตามรับชมกันครับจะเป็นยังไงครับวันนี้ สวิง แบบนี้จะกัด36นะครับ ตกหน้าตรงไปก่อนครับ ตั้ง balance ใส่กองทุน มันดูจะลึกมากหรือเปล่านะ ลองหมายมุมไม่เคยตกสักทีครับ ทุ่นอันนี้ใส่กล่องไม่ได้นะครับ ก็ ตกยาว นี่ครับ นะครับ ยาวตัวนี้ ครับผมสวัสดีครับ มันเด็ดอยู่บ่ครับ <laughs> ขอให้มันเด็ดจริงๆ ก็ ดูระดับน้ำกันนะครับ มันจะเก่งๆหน่อยนะครับเสื้อสีงามดีว่ะ เสียบตาได้ว่ะ ดีอยู่มีเพิ่นนั่งขันกลางมาอยู่เลยเปรียบถือทำไรเลย
เจ้าจำได้บ่
<laughs> มันใช่ไหมล่ะนะตุ้ม ระดับนี้ก่อนนะครับเราก็ จะตั้ง เป็นสไตล์จีนนะครับนะ แต่เราจะ ยังไม่เข้ามุมก่อนนะ เราจะตกหน้าตรงก่อน นี่ลึกนี่ตื้นเลย น่าจะเป็นแถว slope พอดี
ดูเลย สายเมนเลย
75แต่ว่าครับผมสวัสดีครับ
จับมือ หนึ่งตัวปลาจากเฮเลนนะ ล็อก พี่เนมเรานี่เองนะครับ083เล็กไปหน่อยครับเนี่ย
85
หนึ่งตัวปลาจาก เดินดูโอ้โหปลาตัวนี้นะครับดูที่จอครับ สวยๆเลยเดี๋ยวดูปลาเกม โอ้โหไม่ปลาเกมครับมันอ้วนนะครับ083นะครับ ตัวเล็กแต่อ้วนนะครับหนึ่งตัวปลาจากเป่า
เอาพวกแปดก่อน
เอาลองคาเรน67หนึ่งตัวปลาจากเป่า
หน่อยเลย โอ้ยน่ากลัวแต่เราว่า
ดูตัวนี้นะครับ064นะครับเล็กไปหน่อยครับจุ่มแล้วนะครับหนึ่งตัวปลาจากพี่เนม ตัวนี้ครับคัดมากับมือนะครับตัวนี้
ปลาอะไรวะ <laughs> ไม่ได้กันเลยตัวแรกเลย
ดูตัวนี้ของพี่เนมนะครับรอล็อกเลยสลัดแห้งมา รอล็อกนะครับ
เออ
075นะครับพี่เบอร์อะไรครับ
เบอร์19ครับ
ตัวแรก
พี่เนมนะครับขึ้นมานำแล้วนะครับ
เต็มเบ้าตาเลย
เต็มเบ้าตาเลย
ตัวนี้สวยเลย ดูตัวนี้นะครับปลาเกมอีกแล้วนะครับรอล็อกนะครับ รอล็อกนะครับเอาที่เท่าไหร่นะครับ074นะครับสิงนะครับขึ้นมา สิงเบอร์อะไรครับ
โอ้โห
065นะครับไม่ทันครับนำอยู่ที่066นะครับ
เฮ้ยเป็นไรก็ช่างได้เฮ้ย
โอ้โห ตัวนี้นะครับแจ็คกี้นะครับ
ไม่ช่างอะไร ไอ้พวกนี้เปล่าถ้าหวานรุดเมื่อกี้นี่
076นะครับ นำนะครับ มี75มี2ตัวนะครับ
รักษามาตรฐานได้ดี
ขอเพิ่ม6นะครับดูตัวนี้นะครับ
เฮ้ยให้ใครดี
065นะครับ ปลาไหนติดรางวัลครับดูเช็ค scoreboard ก่อนนะครับ
แต่โต๊ะเกียร์ไม่มีอะไร มาเห็นปลาพุ่งง่ายๆเมื่อกี้
อย่าไปเบิ่งป่าเพิ่น105วางเลยตัวนี้
083นะ มาจากที่บอก โอ้ไม่น้อย ดูไม่น้อยที่โบ UC 081หนึ่งมาจากพี่เนมนะครับพี่เนมอยู่ที่2นะตอนนี้นะครับ
เนี่ยว่าเครื่องสูบน้ำออกไปแล้ว
มาแบบเดิมเลยเมื่อกี้มาอย่างนี้แหละเต็มเข็มปัก
105เฮ้ยไม่ใช่090
อะไรเนี่ย
มันผอมแท้
090ครับ
ตัวมันใหญ่เลยนะ
โอ้
มันกี่กิกเนี่ย 105เนี่ย
บอกแล้วพี่ตกสวายเยอะอ่ะ
นี่ไม่ดี
หนึ่งตัวปลาจากนะเติม
คือครับผม ไม่น่าไปตกสวายเยอะเลย
ดูตัวนี้ไปห้าต้องดู
โอ้โห 95ตัวบึงเงี้ยเหรอ
077นะครับเกินไป2 กิ๊ก
มัน เบาว่ะ
หนึ่งมาจากไหนครับ
นี่ตัวน้อยๆนี่ตัวใหญ่นะนี่ แต่มันบาง
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้องมิ้นเขียนไอเดี๋ยวพี่ให้ลูกน้องเข้าไปเอาที่โรงงาน
0 9
โอเคได้ค่ะพี่ตาตี
หนึ่งตัวมาจาก
ของสามคนก่อนก็ได้ทำเป็นโมยูอีกสองคนเดี๋ยวมินว่าคุยกับลูกน้องเดี๋ยวมินแจ้งอีกที
ทีมงานปลาซิ่งนะครับ
ได้ได้
ดูตัวนี้นะครับ
ถ้าลูกน้องเขาทำต่อก็คือแจ้งพร้อมกันเลยได้ใช่ปะคะ
ไม่ 9 หนึ่งตัวมาจากพี่นวล
ได้ครับก็เดี๋ยวพี่ขอ demand ก็เตรียมเอกสารเดี๋ยวพี่ให้พี่นพโทรหาก็ได้ให้เตรียมเอกสาร
85
โอเคได้ค่ะพี่ตา
โอเค
ได้ค่ะว่าให้เตรียมอะไรบ้าง
ได้ครับผม
เดี๋ยวมินจะทำไปให้ได้จ้า
ครับครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้สายใหญ่แน่เลย แน่นอน
หนึ่งตัวมาจากเสียมี่เงินล้าน
ใหญ่แน่นอน
ใหญ่มาก
0 1ตัวมาจากเฮียโหนงมาแล้วครับแก๊งเงินล้านนะเสียมี่และพี่เป้นะครับ ใครบอกตกปลาไร้สาระนี่ตกปลาได้เงินล้านนี่ดู 088นะครับเฮียโหนงหนึ่งตัวมาจาก ตลาดแห้งมาครับ
เขาคัดปลาอยู่เขาคัดปลาอยู่
088
เขาจะเอาแบบทีเดียวเป้งทีเดียวเป้ง
หนึ่งตัวปลาจากพี่เป้นะครับนี่นะครับเจ้าของเงินล้านนะครับที่ผ่านมานะครับ ปลาได้เงินล้าน
นี่มันดิ
สวัสดีครับผม
098 หนึ่งตัวปลาจากมิสเตอร์ชีโบ
โอ้
ว้าว
โห
สั้น0105นะ
ได้
แม่นบ่
แม่น
นี่แล้วเหรอ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ขอ72หนึ่งตัวมาจากพี่เนม
เดี๋ยวลูกออกมาให้หมดลูก ตัวเอสซะแล้วบัดนี้
หนึ่งเท่าไหร่นะครับดูตัวนี้
นานว่าแล้ววะ
115หนึ่งตัวมาจากเซียนหนุ่ย
โลเอ็ดจริงๆ
ดูตัวนี้นะครับรอล็อกเลย096ครับเป็นยิงนะครับสำหรับสาย500 500นี่คือ 15,500 บาท ครับดูตัวนี้นะครับ102ไม่ทันนะครับผู้นำอยู่ที่104ครับ สำหรับ สาย6ซุปเปอร์ เหลือเวลา15 นาที 120ไม่ทันนะครับผู้นำต้องอยู่ที่128 1สปาจากพี่เนม
167โอ้ย067 4มัน167ได้ไง
พี่ที่ตกสวายเยอะไปไม่เรียกพี่เอ็มโอ้โหกินทีละ2
โอ้
ขีด ปลา6 7 8 0ไอ้ขี้
จะไป
ว่าขี้กูแม่งตกสวายเยอะเกินไปแล้ว
โอ้ จบข่าวเลย
089
น่าจะตกสบายเยอะเกิน
มาจากเล็ก รับอัพ 0 8 1มาจากน้องน้ำ ตอนนี้ เท่าไหร่ 099ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจับรางวัลนะครับแจกขนมก่อนนะครับ เริ่มจับรางวัลนะครับที่นันทานครับต่างคนจับนะครับ ซ้ายมือนะครับหนึ่งตัวปลานะครับจากเสียเป้เงิน เบอร์ 7นะครับ เบอร์ 7นะครับ ตัวนี้นะครับรอล็อตนะครับ
เอ๊ะคือบ่ถาเป็ดก่อนน้อง
075ครับ
เอ๊ะคือบ่ถาขนมก่อนน้อง คือบ่ถาเป็ดก่อนไอ้บ่อยากกินขนม ได้ขนมแล้วมีสิทธิ์ลุ้นเป็ดอีกไหมเนี่ย โอ้
จะรุ่นนี้
32
โอ้ยไงแล้วนี่
ก็หา
โอ้มันหลุด105แล้ว
จุ่มเหรอนั่นสิ
หอดอก
100
หอดอก
หนึ่ง
สิทะลุโลกอีกแล้วดิ
ที่เรื่องรุ่นศูนย์หาก็ต้องจุ่มหมดตัว
เฮ้ยสะเบิ้ง
ดูตัวนี้ของพี่เอ็มนะครับ
มันจะไปจุ่มได้ไง
07นะครับเกินไป2กิกนะครับ พี่เดฟจับให้หน่อย หนึ่งเบอร์ ครับ
ไอ้หนูว่าแล้วตัวนี้ ต้องแห้งๆ
เบอร์ 1 นะครับ สายมือตรงกลางครับ ก็กลางเกมอยู่นะครับ 70ครับตรงนี้จุ่มน้ำเข้าไป
สวัสดีครับ ครับ
ปลาใหญ่ครับตัวนี้นะครับน้องหนุ่ยบอก ยี่สก ตัวนี้นะครับดูที่จอนะครับ
เอ้ย
162ครับตัวนี้ยี่สกนะครับขึ้นมาปลาใหญ่ครับน้องหนุ่ยเบอร์ ปลาใหญ่เปลี่ยนสู่เบอร์9นะครับปลายี่สกตัวนี้นะครับ162
มาอะไรตอนนี้ 105
85เกินไป1ขีดไม่ใช่เกินไป1ขีด ไอ้องค์เบอร์
หนึ่งครับ
มีพี่บาทเต็มเก็บแล้วนะครับ ดู75ได้85ก็เอานะครับคือจะมาจากพี่เนม
105โอ้โหโลเยอะ
099นะครับ สายมือหนึ่งตัวปลานะครับมิก
โลซะงั้น ผมก็จบไปแล้วครับแมตช์40,000 บาทตอนนี้ก็โอ้โหแมตช์นี้เป็นพระรองนะครับได้ที่2นะครับผมโดนไปตีนเดียวนะครับผมเงินหายไปเท่าไหร่เดี๋ยว32,000ครับก็เดี๋ยวเราไปรับรางวัลกันนะครับก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ